วันนี้ผมมาจากตู้ฟักไข่ตราไก่ไทยนะครับ จะมารีวิวนะครับ หลังจากว่าเราใช้งานไปแล้ว 18 วันนะครับ ตัวนี้จะขึ้นมาเลขว่า 18 นะครับ เลขตัวนี้จะโชว์ว่า 18 ก็คือฟักไปแล้ว 18 วัน ให้เรานำถาดกลับไข่ก็คือไอตัวถาดสีเหลืองเนี่ยครับที่มีมอเตอร์กลับไข่ 2 ถาดตัวนี้ออก แล้วนำไข่ อยู่ในตู้ฟักไข่เหมือนเดิมนะครับ เอาไข่วางไว้ตรงที่ถาดเกิดนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดฝาเลยนะครับ หลังจากเปิดฝาก็ค่อยๆดึงปลั๊กทีละอันออกนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ จะมีเดือยกดตรงนี้นะครับ ให้เรากดลงไปแล้วก็ดึงออก อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดลงไป แล้วก็ดึงออก เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ให้เรายกทั้งถาดเลยนะครับ ยกมาทั้งถาดเลยนะครับ ชุดนี้ก็หยิบถาดกับไข่ออกนะครับ หลังจากนั้นนำไข่วางลงไปในถาดเกิดนะครับ ตรงนี้ จะเป็นถาดเกิดก็คือวางไข่เกิดไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากเรา นำถาดเกิด นำไข่ลงไปในถาดเกิดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะ นำมาใช้เหมือนเดิมนะครับ เพราะเราต้องการต่อพัดลมตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ จะเห็นว่าตอนที่เราเปิดฝาเนี่ย เครื่องจะมีการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่หน้าจอนะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิของเรา ต่ำกว่าที่ตั้งค่าไว้นะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนนะครับ ให้เรากดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วมันจะหยุด อันนี้ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเปิดฝาเนี่ย มันจะมีการแจ้งเตือนอยู่แล้ว หลังจากนั้นให้เราต่อมอเตอร์พัดลมเข้าไปนะครับ ต่อพัดลมเข้าไป นี้จะเห็นว่าพัดลมเริ่มทำงานแล้ว เราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือเราประกอบเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะมีไข่ที่พร้อมเกิด ที่ฟักมาแล้ว 18 วันนะครับ รอเกิดตรงนี้นะครับ แล้วความชื้นนะครับ ตอนที่เลยวันที่ 18 ไปแล้วเนี่ย ความชื้นตรงนี้เราต้องเติมน้ำให้อยู่ที่ประมาณ 65% นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ 60 นะครับ เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไป แต่ว่าเราต้องคอยสังเกตนะครับ ว่าตอนนี้ความชื้นของเราก่อนเปิดฝาตอนแรกอะเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันต่ำกว่า 60 เราก็เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ของผมก็จะขึ้นค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะตอนเริ่มแรกนี้จะเกิน 60 อยู่แล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ